ตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้ำเขาหลวง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี มาชมความงามของถ้ำสักหน่อย มาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลย เดี๋ยวถ่ายรูป ถ้ำเขาหลวง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ดูในแผนที่มันมันสวยอยู่ก็เลยเลยอยากลองมามาเที่ยวดู วันนี้เป็นวันจันทร์ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้ำเขาหลวง อันนี้เป็นประวัติของถ้ำเขาหลวง ตอนนี้ผมก็มาด้านหน้าถ้ำแล้ว เดี๋ยวจะลองลงไปชมความงามของถ้ำ กำลังเดินลง ลงถ้ำ บันไดที่ลงมาเมื่อกี้นี้ เป็นถ้ำใหญ่สวยงามมากๆเลย ผมก็มาเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาเลย ให้ดูบรรยากาศ มีแดดส่อง ลงมา เป็นถ้ำใหญ่สวยงามมากๆเลย บรรยากาศเย็น ให้ดูบรรยากาศ วันนี้เป็นนี่เป็นเวลาเปิดปิด วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเก้า เก้าโมงเช้าปิดสี่โมงเย็น วันเสาร์อาทิตย์เปิดเก้าโมงเช้า ปิดห้าโมงเย็น บรรยากาศข้างในถ้ำ เป็นถ้ำที่ใหญ่สวยงามมากๆเลย มีมีแดดส่องลงมากำลังสวยเลยตอนนี้ มีพระนอน อยู่ในถ้ำด้วย เหมือนพระนอนท่านยิ้มด้วย สวยงามมากๆเลย
ครับมาเดินตามผมมาครับ ก็คือขวามือวิษณุของน้องนะครับ แล้วก็ขวามือไม่เหตุส่วนหลวงพี่นะครับ ซึ่งทั้งสององค์เนี่ยเป็นรถนอกสำรองคือรถนอกสมรส
สวยงาม มีแสงส่องสว่างออกมา เป็นถ้ำที่ใหญ่และ ท่าทางจะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย ใหญ่โตกว้างขวางมากๆ ข้างบนจะเป็นปล่อง มีแสงสว่างลอดเข้ามา นี่เป็นทางเล็กๆ ตรงนี้เป็นบันได เป็นทางขึ้นไป บนถ้ำหรือเปล่าไม่รู้ บันไดทางขึ้นไปชมวิว บนถ้ำบนยอดเขา เขาไม่ให้ไป มันมีเชือกมามัดไว้ งั้นลงดีกว่า ตอนนี้กำลังเดินลงมากลับมามาที่เดิม เดินมา ที่พระนอน พระนอนเหมือนเดิม ภาพถ่ายนี่เป็นภาพถ่ายสมัยโบราณ พศสอง สองสี่ห้าสาม บรรยากาศภายในถ้ำเขาหลวง วันวันนี้เป็นวันจันทร์แต่คนมา มามาเที่ยวเยอะพอสมควร มาเที่ยวชม ส่วนมากจะเป็นฝรั่ง ส่วนมากจะเป็นฝรั่งมาเที่ยว ตรงจุดนี้แหละที่เขาชอบมาถ่ายรูป มันจะเป็นถ้ำ ถ้ำใหญ่ๆกว้างๆแล้วก็มีแสงแดดส่องเข้ามา มีแบบนี้สวยๆ เห็นเห็นเขาชอบถ่ายรูป ตรงจุดนี้ ตอนนี้ตอนนี้ก็มีแดดส่องมาแล้ว แดดส่องลงมา ให้ดูบรรยากาศภายในถ้ำ เป็นถ้ำที่กว้างใหญ่มากๆเลย ตรงนี้จะเป็นทางออก จะมีบันไดทางลง ทางลงทางนี้ ขึ้นไปโน้นข้างบน บรรยากาศภายในถ้ำเขาหลวง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นถ้ำที่สวยงามน่ามาเที่ยวมามาชมมากๆเลย ทางเข้า ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าภายในถ้ำเนี่ยกว้างใหญ่มากเลย เป็นห้องโถงใหญ่ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเดินทางต่อก่อน เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ยังยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ขอบคุณที่ดูคลิปวีดีโอจนจบ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เสียงแหบ